สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง tewterzpd ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา พาทุกคนนะครับไปดูระบบใหม่นะที่เข้ามาในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับผม ซึ่ง สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือระบบหลอมศาสตรานั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์อีกหนึ่งขั้นตอนนั่นเองเนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยมีวิธีการอัปเกรดค่อนข้างหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดแบบเสริมพลังธรรมดานะครับผมอัปเกรดแบบขัดเกลานะครับแล้วก็มีการทำ option ด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมาเมื่อผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีระบบนี้อีกนะครับผมมันคือการเขาเรียกว่าหลอมเอฟเฟกต์เนาะแต่ตอนนี้ระบบที่เข้ามาล่าสุดนะครับผมก็คือระบบที่สามารถเข้าไปซื้อได้ในร้านค้าประลองนั่นเองนะครับผมซึ่งมันคือการหลอมศาสตรานั่นเองนะครับผมโดยการหลอมศาสตรานะครับผมจะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถซื้อคัมภีร์นะครับผมมาแล้วก็สามารถใช้ที่จะหลอมนะครับผมในส่วนของ ชิ้นส่วนต่างๆในร่างกายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาวุธเครื่องประดับนะครับผมทำให้ ตัวของตัวละครเราเนี่ยค่อนข้างมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับผมอย่างเช่นในส่วนของตำราส่วนบนนะครับผมอันนี้ใช้กับ ผมหรือเข็มอ่ะเดี๋ยวนะส่วนบน อ้าวแต่เขียนว่าเป็นเข็มขัดนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันก็บวกคอนกับวิทย์ให้เราอย่างละสามสิบเอ็ดแต้มนะครับผมก็จะทำการซื้อมาเนาะ เมื่อซื้อมาแล้วนะครับผมเจ้าตัวตำราหลอมตัวนี้นะครับจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าซึ่งเราสามารถที่จะกดใช้งานได้เลยนะครับแบบนี้ ปึ้มนี่นะครับเขาก็จะออโต้ บอกกันเลยว่าเราจะบวกกับเข็มขัดอันนี้ใช่ไหมนะครับผมก็ให้เรา นี่ได้เลยกดบันทึกนะครับซึ่งตัวหลอมศาสตรานี้นะครับผม เราสามารถหลอมแล้วก็มันจะล็อกติดกับช่องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับผมคือถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ ของที่ดีกว่าใน cap level ต่อไปก็ status นี้จะยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่มีการลดหายไปไหนนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เราสามารถมาเพิ่มเลเวลได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคกดไปแบบนี้ ซี พี ก็เด้งขึ้นมาเลยเกือบร้อยร้อยแหละเก้าสิบเก้านะอ่ะ แล้วก็ ส่วนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะ เข้าไปนะครับผม แล้วก็ ดูได้อีกสามเลเวลเลยนะนี่ ก็จะปลดตอนเจ็ดสิบสามนะครับผมแปดสิบสองอะไรเงี้ยก็รอดูกันต่อไปแล้วก็จะมีในหลายๆส่วนนะครับผมเนี่ยมันจะมีส่วนหัวส่วนรองเท้าประดับสร้อย แหวนมีหมดนะครับทุกคนสามารถรอ patch หน้าๆที่จะถึงนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บแต้มประลองไว้นะครับผมแล้วก็มาซื้อ แล้วก็อัปเกรดตัวละครของทุกคนให้โหดขึ้นได้นั่นเองนะครับผม เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสาระวันนี้ที่เอามาแนะนำทุกคนเนาะแล้วก็มีอีกอย่างนึงที่อยากจะบอกทุกคนว่าขัดเกลานะครับผมเป็นการอัพอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็น ซึ่งไม่แนะนำให้ทุกคนอัพกระโดดเนาะอย่างผมเนี่ยเคยอัพกระโดดไปนะครับผมอัพไปสิบเอ็ดซึ่ง จริงๆอัพแค่เก้าหมดแล้วก็ค่อยไล่สิบทีละอันก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังไล่อยู่เนาะก็คาดว่าจะเสร็จภายใน week นี้แหละ ก็จะมีขัดเกลาสิบทั้งตัวอืมเพราะว่าผมไม่ได้เติมเยอะมากนักเนาะอืมเติมเยอะแหละแต่ว่าไปลงกับแฟชั่นหมดไม่ได้ลงกับของเลยนะครับผมจนเพื่อนในกิลด์บอกว่า เติมเยอะแต่ว่าทำไมของไม่ค่อยเดินก็เพราะว่าไปลงกับแฟชั่นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง tewterzpd ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนเป็น เพื่อนที่น่ารักของผมตลอดไปนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ